สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอสแนนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็ผมก็ได้เดินมาตรงนี้นะครับที่เป็นรูปตัว A นะ่าจะเป็นเคเวสหลักนะครับพอเดินมาปุ๊บอมิตาก็จะวอลมานะครับแล้วก็ให้เราไปตรงนี้นะครับผมเอามาร์กไว้ก่อนแล้วก็ใกล้ๆนี้ก็จะมีรถให้เราขับอ๋อเดี๋ยวเราไปกันไปด้วยรถนี่แหละ ตอนนี้ผมก็มาใกล้กับจุดที่มันบอกให้มาแล้วนะครับรู้สึกจะไม่มีศัตรูนะเพราะเห็นคนเขานั่งอยู่น่าจะไปรับเวสในบ้านโอเคตรงนี้แหละ มีทางลับด้วยอื้เชิญให้เราลงไปนะครับขังเราหรือเปล่าหันกลับไปดูได้ไหมแต่มันขังเราไม่ได้หรอกนะครับโอเค o อ t h ุ s w ี <S ่มารวตัว n ันกัเราตอนนี้เรามีอาวุธมากมายเลยนะครับ Home. No, it's my family. It's it? like to me. Oh, I Is it mahogany? And look at you. Oh, again, a black. lovely couple to match a lovely home. Very salt of the earth. You know, I was told that if I ever wanted to experience Only the vitality of Utkash. I had to visit the Ramas. Oh, we questioned everyone, too. And everyone said the exact same thing. They are the friendliest. They will talk to anyone. To anyone, I said. To everyone, they said. Hmm. Well, they were so emphatic that I decided I had to see it for myself. <laughs> He's cute. You see, I uh, wanted to warn you. Warn us, sir? Yes. Now, I'm not sure if you've heard, but it's come to my attention that there are some very disreputable people around. And I'm concerned that these people, these terrorists, well, they might take advantage of your hospitality. They may ruin your wonderful reputation and we wouldn't want that to happen now would we no sir no. well would you allow me to protect you to ensure your reputation please yes kingpin your wish is my command <laughs> i'm so glad we could agree on this well i won't take up any more of your time uh, this should only take a moment and they say i've lost touch with my subjects no they'll kill you i'm getting pagan ต้องตามแล้วเปิดออกไปนี่คือบวกแน่ๆนะครับทีมเงียบนี้ไม่ใช่แบบแปรอยู่ในใจนะครับมันพูดลายอ่านไม่ออกนะครับตอนนี้มันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ในน,นี้นะครับเราใช้ไรเฟิลเราใช้ฮันติงอย่างนี้ครับเฮ้ยมันต,ต้องตามมา มีเวลาแล้วครับต้องขึ้นพอแล้วครับยวมันจะไกลเกินไปนะครับแล้วเราจะมิชชั่นเบอร์ในว่ด จีช่วยนะครับให้คิวนะครับอ้าวโดน r p รพีจีหรือเปล่าเอาอันนี้ดีกว่านะครับน่าจะเร็วกว่าไปบินตามกระโหลกกลานะครับหา,ามุมก่อน ันไมเนี่ยไกไปละไกลไปละออนั้นออเราหรือออมันเนี่ยกับไปยิงอ่อามา tình tài linh đi qua mẹ mẹ một như này cắt lạnh nữa เดี่ยวไม่รอดแน่บอกแค่นี้อยู่คนเดียวไม่รอดแน่ยืนนิ่งเหรอต่ทำไมตายง่ายอย่างวะ Hello, RJ. Did you miss me? Oh wait, yes, you did. Hagen? I just killed you. No, no, you just ruined a perfectly good body double with hair loss. Do you know how <laughs> <laughs> so expensive he was to make? He wasn't even Asian for Christ's sake. He was from Melbourne, I think. His only crime is being born with fabulous cheekbones. Who's e picture do you think on the moon? ว่าแล้วทําไมแม่งติดจอ I suppose next time it l l just be you and me. รู้สึกเมื่อกี้จะอันล็อกสกิลไหนวะอ๋ออันนี้นะครับโอเคอัพเลยก็อันนี้ด้วย ทำให้หมด ต่อไปนี้เราต้องไปไหนเนี่ยหันหน้าไปทางนูน้นถ้าเรามองไปโห oh, ตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราฟาสทาเวลมาตรงนี้ก่อนรู้สึกจะมีไซด์เควสขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีฟาสทาเวลให้ด้วย เดี๋ยวเรามาทำผลักันอ่านี้กันดีกว่าท่นติงทับลายคือปืนแรงไว้ก่อนคืออะไรใช้ธนูล่าสัตว์เหรอครับ โนไปเลยโหฮิโหฮิโอยนี่คือเสียงการโหนใช่ไหมให้ลากวางโหแล้วธนูแม่งอย่างกากอันติ้งไทลิงก็ไม่มีเอ้ยมีอยู่เราสามารถที่จะคาบได้ เราเก็บวัตถุดิบก่อนนะครับใช้ใบไ,ไม้สีแดงกับใบไม้สีน้ำเงินฉีดเลยทีเราก็จะเห็น,ห,นหมดอะต้องยิงย้อยครับ ได้แล้วหนึ่งตัวใช่ไหมโอเคใช่ท้านพี่เหลือเ,เก็บก่อน นี่ได้สามชิ้นแล้วครับเหลืออีตัวนั้นนะครับออกเขตเป่ะเนี่ยนอกเขตแล้วเดี๋ยวเราใช้อีกใช้ิีกหนึ่งแล้วกันเผื่อจะมีตัวที่อยู่แถวๆนี้กันไงต้องไมค่อยย่องครับ เขาไปให้ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ร้อยโอเคครบสีชิ้นแล้วนะครับตอนนี้เราก็เอาวัตถุดิบไปส่งอยู่ไหนวะโอข้างบน บนตรงนี้นะครับใช่ไหมอ๋อเอาใส่ตู้แต่รู้สึกแถวๆนี้มันจะมีไนวะเสือนี่แล้วก็มารับภารกิจอีพภารากิจนะครับติงอะไรมมไม่รู้เหมือนกันนะครับรแต่เป็นรูปไรเฟิล ก็น่าจะเกี่ยวกับการใช้ปืนสไนเปอร์ไรเฟิลนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่จุดที่มันให้เรามาแล้วครับาวายเปอร์ใช้อะไรเนี่ยใช้อาวุธพวกนี้หรอเดี๋ยวลองไปจุดด้านบนก่อนละกันมันมีขีดสีเหลืองๆอะ่ะให้ทำลายหรอทำลายหรือเปล่า ลองยิงดูนะไม่ใช่ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมผมเอาเอาเอาไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมีงูอ่ะ โดนแน่ๆอ๋อต้องทำลายงูใช้ปืนอื่นได้ไหม มันจะมีฐานเพแกนมานะครับสีแดงๆไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นละตอนนี้ผมก็ได้มาถึงจุดที่สองแล้วนะครับโอ้ โอเคครบถ้วนกระบวนเยอะมากนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในพาร์ทหน้าสำหรับพารนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมบาย